ถ้าเราเป็นเบาหวานเราจะสามารถกินผลไม้อะไรได้บ้างนะคะ วันนี้อาจารย์มาตอบให้นะ หลายๆคนที่พอรู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานนะ ไม่กล้าแตะผลไม้เลย เพราะว่ากลัวว่ากินแล้วน้ำตาลในเลือดจะพุ่งนะคะ อาจารย์คัดมาให้นะสามตัวที่ปลอดภัยนะคะ นอกจากปลอดภัยกินได้ทุกวันแล้วยังเป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลทำให้เบาหวานดีขึ้นได้ด้วยนะคะ อันที่หนึ่งก็คือฝรั่งนั่นเอง ฝรั่งเนี่ยกากใยเยอะนะคะ แล้วก็ดัชนีน้ำตาลต่ำที่สำคัญวิตามินซีสูงด้วยนะคะ คนที่เป็นเบาหวานกินได้ทุกวันปลอดภัยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ อันที่สองก็คือแก้วมังกรนั่นเองนะคะ ในแก้วมังกรเนี่ยหลายๆคนบอกว่ากินแล้วก็ยังรู้สึกหวานอยู่นะคะอาจารย์ แต่ว่ามันมีกากใยเยอะมากๆ กากใยเหล่านี้แหละลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ กินแล้วน้ำตาลไม่พุ่งนะปลอดภัยนะคะ ทริคในการเลือกสีขาวน้ำตาลน้อยที่สุดนะคะ และอันที่สามก็คือชมพู่นะคะ ดัชนีน้ำตาลต่ำกากใยเยอะเช่นเดียวกันนะคะ กินได้ปลอดภัยในทุกๆวัน แล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย